ปล่อยห้องเช่าแล้วผู้เช่าไม่จ่ายค่าเช่า เราในฐานะเจ้าของค่ะทำอะไรได้บ้างให้ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ วันนี้จี๊ปจะมาเล่าให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะ จี๊ปจากเพจอสังหาเรื่องจิ๊บๆค่ะ ก็นะคะเป็นปัญหายอดฮิตอีกแล้วสำหรับใครที่เป็นเจ้าของห้องเช่าไม่ว่าจะเป็นคอนโดบ้านอพาร์ตเมนต์นะคะหรืออสังหาต่างๆ มักจะเจอปัญหาคลาสสิกมากเลยคือ ผู้เช่าไม่จ่ายค่าเช่านะคะ แล้วเราทำอะไรได้บ้างที่ไม่ผิดกฎหมายนะคะ ไม่ใช่ว่าเราเป็นเจ้าของอสังหาแล้วจะทำอะไรก็ได้นะ ตามกฎหมายมีกฎหมายคุ้มครองนะคะ ทั้งตัวผู้เช่าเองรวมถึงผู้ให้เช่าด้วยนะคะ วันนี้ก็มากับทนายอีกแล้วค่ะ มาไขข้อข้องใจตรงนี้นะคะ เดี๋ยวให้ทนายแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับผมทนายเจษฎาครับหรือทนายเจตนะครับ
ค่ะ ก็ทนายเจตก็อยู่ในวงการทนายมานานรวมถึงทำเคสของจี๊ปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเกยกล้าพูดได้เลยว่าการันตีเรื่องของความรู้นะคะ รวมถึงข้อสงสัยต่างๆมีอะไรก็สามารถที่จะคุยกับทนายได้เนี่ยจะได้ข้อไขข้อข้องใจที่ถูกต้องที่สุด
ครับ ครับ
คือตอนนี้ค่ะจี๊ปเจอหลายคนลูกเพจมาถามเรื่องของว่าเขาอะมีผู้เช่านะแต่ผู้เช่าไม่จ่ายเงินมาสักพักแล้วเขาจะจัดการอะไรได้บ้าง
ครับ ครับผม ครับ
ในให้ไม่ผิดกฎหมาย
ครับก็อย่างแรกเลยนะครับก็คงต้องเอาตัวสัญญาเช่าเนี่ยมากางดูกันก่อน
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็มีกำหนดไว้อย่างไรนะครับว่าไม่จ่ายค่าเช่ากี่วันเราจะต้องมีหน้าที่อย่างไรนะครับแต่โดยหลักทั่วไปจะต้องออกหนังสือบอกกล่าวเขาก่อน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับให้เขานำค่าเช่ามาจ่ายเราให้ระยะเวลาเขานะครับอย่างน้อยก็สักช่วงระยะเวลาหนึ่งที่มันเหมาะสมนะครับแล้วก็ถ้าเกิดครบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทบอีกงวดหนึ่งเขายังไม่ชำระก็ขอให้บอกเลิกสัญญาเขานะครับแล้วก็เรียกร้องค่าเสียหายได้นะครับ
อืม อืม
เนื่องจากถ้าเกิดเขาไม่จ่ายค่าเช่า ไม่ใช่เฉพาะ2เดือนที่เขาค้างแต่ถ้าเกิดเขายังคงดื้อยังอยู่ต่อโดยไม่จ่ายค่าเช่าเขายังคงต้องร่วมรับผิดชอบในค่าเช่าที่เราเสียโอกาสไป
เพราะฉะนั้นอย่างแรกที่ต้องทำในเรื่องของการปล่อยเช่าอสังหาคือเรื่องสัญญา
ถูกต้องครับก็คือต้อง
มาเป็น priority แรกค่ะ
ถูกต้องครับใช่ครับ
ทีนี้สัญญาเช่าควรจะต้องระบุอะไรบ้างอะคะ
คือต้องดูก่อนว่าผู้ให้เช่าหรือเจ้าของห้องชุดถ้าเป็นห้องชุดหรือเจ้าของห้องเช่าเนี่ยมี
ค่ะ
อาคารห้องชุดหรือห้องเช่าเนี่ย ที่ปล่อยเช่าทั้งหมดกี่ยูนิตถ้าไม่ถึง5ยูนิต
ค่ะ
ก็ค่อนข้างจะอิสระในการทำสัญญา
ค่ะ
ที่ ไม่ผิดกฎหมายนะครับคำว่าอิสระคือต้องไม่ผิดกฎหมายแต่ถ้าเกิด5ยูนิตขึ้นไปเนี่ยคุณจะถูก
อืม
ควบคุมโดย คณะกรรมการว่าด้วยสัญญาของสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคแต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้เข้าไปในตรงนั้น คุณก็สามารถที่จะตกลงกับผู้เช่าได้ว่าขอล่วงหน้า3เดือนขอล่วงหน้า6เดือนอันนี้เป็นอิสระนะครับคุณก็ยังไม่ถูกตีกรอบโดยสัญญาฉบับนั้น
อืม อืม ก็จะสรุปให้นะคะ ถ้าเราเป็นรายย่อยอย่างตัวจิ๊บเองอ่ะมีไม่ถึง5ห้อง
ครับ
อยากจะปล่อยเช่าคอนโดเนี่ยนะคะสามารถเรียกเก็บก็คือจะเป็นเงินล่วงหน้า
ครับ
ค่าเช่าล่วงหน้าได้1เดือน เงินประกันห้องเช่านะคะ2เดือนรวมเป็น3เดือนได้แต่ถ้าถือครองอสังหาเนี่ยเกิน5ยูนิตไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เกิน5ถือว่าเป็นคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการปล่อยเช่าอสังหา
ครับ ครับ
จะสามารถเรียกเงินประกันได้แค่เดือนเดียว
เดือนเดียวครับ
นะคะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรเงินประกัน1เดือนแล้วก็ค่าเช่าล่วงหน้า1 เดือน
1 เดือนเท่านั้นครับ
นะคะ ทีนี้อีกกรณีหนึ่งคือว่าเราจะมีความเข้าใจว่าก็ในเมื่ออสังหาเป็นของเราห้องเช่าเป็นของเราเขาไม่จ่ายค่าเช่าเราจะไปขนของเขาออกไปเลยล็อกห้องเปลี่ยนกุญแจใหม่อย่างเงี้ยทำได้ไหมคะ
ครับ โอเค ต้องกลับมาดูเหมือนเดิมที่ว่าคุณเป็นผู้ประกอบการธุรกิจให้เช่าหรือเปล่านะครับคุณก็อาจจะสามารถเข้าไป แต่ว่าการเข้าไปคุณต้องเข้าไปอย่างระมัดระวังนะครับต้องมีพยานเข้าไปมีตำรวจมีเจ้าหน้าที่นิติเข้าไปด้วยในการ
ค่ะ ค่ะ
บอกกล่าวเขาก่อนให้ระยะเวลากำหนดเขาก่อนว่าเราจะดำเนินการ1 2 3 4แต่ที่สำคัญในสัญญาต้องระบุว่าทำได้
ก็คือว่าถ้าเกิดเป็นจิ๊บนะจิ๊บสรุปให้แบบนี้แบบง่ายๆเลยก็คือว่าเอกสารสัญญาระบุไว้เลยจ่ายไม่จ่ายค่าเช่าเกินกี่วัน
ครับ ครับ
อาจจะมีมาตรการอะไรบางอย่างอย่างเช่นออกหนังสือเตือน
ครับ
อันนี้สำคัญการออกหนังสือจดหมายเตือนเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องให้ทนายเป็นคนออกก็ได้เราเขียนเป็นจดหมาย
ครับ
ทีนี้จดหมายเนี่ยสามารถไปสอดห้องถือเป็นหลักฐานได้ไหมคะหรือว่าต้องส่งไปรษณีย์
ควรจะส่งเป็นไปรษณีย์ตอบรับนะครับไลน์ก็ได้
อ่า ไลน์ก็ได้ไลน์ก็เป็นหลักฐานได้
นะครับในไลน์ก็ได้นะครับไลน์ส่วนตัวนะไม่ใช่ไลน์กรุ๊ป
ค่ะ
<laughs> ทั้งโครงการ <laughs> นะครับ
<laughs> ไลน์กรุ๊ปอาจจะเป็นการโดนฟ้องหมิ่นประมาทได้หรือเปล่าค่ะ
<laughs> ครับใช่ครับใช่ ก็ขอให้เป็นไลน์ส่วนตัวและแคปหน้าจอนั้นเก็บไว้นะครับว่าเราบอกกล่าวเขาแล้ว
ค่ะ อืม สุดท้ายแล้วค่ะให้มันมีหลักฐานว่าเรามีการบอกกล่าวเขาเป็นจดหมายว่าให้ชำระค่าเช่าภายในวันที่เท่าไหร่ให้เวลาเขานิดนึง
ครับ ครับ
ถ้าไม่ชำระเราอาจจะต้องขออนุญาตเขาเข้าไปในห้องทีนี้มีอีกประเด็นหนึ่งค่ะตัดน้ำตัดไฟได้ไหมคะถ้าไม่จ่ายค่าเช่า
ครับผม โอ้ไม่ได้ครับเรื่องนี้ <laughs> ไม่ได้นะครับนอกจากว่าเขาไม่ชำระค่าไฟแล้วการไฟฟ้าเป็นผู้ตัดเอง
อืม
นั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ค่ะ
จะไปตัดน้ำตัดไฟเขาไม่ได้นะครับถ้าเกิดเขายังจ่ายอยู่ถ้ายังเขายังจ่ายค่าน้ำจ่ายค่าไฟอยู่ก็ไปตัดเขาไม่ได้
หรือว่า จ่ายค่าไฟอยู่ แล้วถ้าไม่จ่ายค่าเช่าแล้วเราบอกนิติให้ระงับ คีย์การ์ดอะค่ะได้ไหมคะ
เป็นเรื่องที่ถกเถียงกันอยู่นะไม่ว่าจะเป็นค่าส่วนกลางเองหรือค่าเช่าเองเนี่ยระงับคีย์การ์ดเนี่ยในความคิดเห็นผมมันก็เหมือนการปิดกั้นไม่ให้เขาเข้าสู่ตัวอาคาร
ค่ะ
ก็ยังมองผมเชื่อโดยว่ายังทำไม่ได้ขนาดนั้น
อืม
นะครับเว้นแต่จากว่าระบุในสัญญาเช่นกัน
ค่ะ
คือเราอยากจะทำอะไรเราจะต้องระบุในสัญญาก่อนนะครับแล้วก็พอเกิดกรณีขึ้นมาเราก็ต้องบอกกล่าวเขาก่อนคือต้องมี
ค่ะ
step ในการทำค่อยๆเพิ่มความ เข้มงวดขึ้น
อืม
อย่างเงี้ยอาจจะไปได้
ทีนี้สุดท้ายเคยทนายเจตเคยเจอเคสอะไรที่แบบเป็นของลูกความเกี่ยวกับเรื่องของการจ่ายค่าเช่าบ้างไหมคะที่พอจะแชร์ได้
เคสที่การจ่ายค่าเช่าก็จะเป็นลักษณะที่ว่าไม่จ่ายค่าเช่าแล้วก็ค้างอยู่แล้วก็ย้ายออกเลยจะเป็นลักษณะอย่างนั้นมากกว่า
เราก็สามารถ
ก็ต้องไปตามใช่ใช่ก็ตามฟ้องเรียกค่าเสียหายเอาครับ
เรียกร้องได้ ได้คืนไหมคะ
ได้คืนไหมคะ
ก็ส่วนมากถ้าเกิดเป็นผู้เช่ารายย่อยก็จะลำบากนิดนึงคือแค่ค่าทนายก็อาจจะไม่คุ้มละ
ค่ะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นการเลือกผู้เช่าที่ดีเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญพื้นฐานใช่สกรีนนิดนึงครับ
สกรีนนิดหนึ่ง นะคะ จิ๊บมีคลิปนะคะ10เทคนิคในการเลือกผู้เช่าที่ดีนะคะไปติดตามได้ใน
ครับ
YouTube ด้วยนะคะ
อ๋อเยี่ยมเลยครับ
คือสุดท้ายแล้วค่ะก่อนจะไปปลายเหตุต้นเหตุการสกรีนผู้เช่าเนี่ยก็ต้องเลือกให้ดีก่อนนะคะ
<laughs> ครับ ครับ ครับ
เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในภายหลังแล้วก็อย่าคิดว่าเราเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์เราถือกุญแจเรารู้ password เราจะไปเข้าห้องของลูกค้าที่เขาเช่าอยู่เนี่ย
ครับ
ไม่สามารถทำได้นะคะสุดท้ายนี้ค่ะทนายเจตมีอะไรที่จะฝากถึงคนที่กำลังจะปล่อยเช่าอสังหาคะ
ครับ ครับก็อย่างแรกเลยนะครับจะต้องเข้าไปดูคลิปของคุณจิ๊บก่อนเลยนะครับการสกรีนผู้เช่าแล้วพอปล่อยเช่าแล้วนะครับตัวสัญญาให้เช่าเนี่ย
<laughs> ค่ะ
สัญญาเช่าก็เป็นสิ่งสำคัญเป็นเครื่องมือและกลไกที่เราสามารถควบคุมดูแลพฤติกรรมของผู้เช่าได้นะครับ
ค่ะ
อาจจะมีการอารมณ์อร่วยกันในบางเคสอย่างช่วงโควิดนะครับเราก็ต้องอารมณ์อร่วยกันแต่ถ้าเกิดปัญหาก็ต้องทำตาม
ค่ะ
step นะครับต้องบอกเลิกเป็นกิจลักษณะนะครับบอกสิ่งที่เราต้องการเป็นกิจลักษณะแต่ทุกอย่างต้องภายใต้กรอบของสัญญาเช่า
ค่ะ
นะครับ
ถือว่าคลิปนี้นะมีประโยชน์มากๆเลยสำหรับใครที่ทั้งเป็นผู้เช่าแล้วก็ผู้ให้เช่านะคะสุดท้ายนี้ค่ะใครที่อยากติดตามทนายเจตนะคะทนายเจตมีช่องด้วยฝากช่องนิดนึงค่ะ
ครับLegal Talk นะครับ by ทนายเจตนะครับฝากด้วยละกันครับเป็นมือใหม่ครับ
มือใหม่ในเรื่องของการทำ YouTube แต่ไม่ได้มือใหม่ในเรื่องของคดีความเลยนะคะก็ไปดูได้ค่ะเป็นเนื้อหาที่ดีในการใช้
ครับขอบคุณครับ
กฎหมายในแง่มุมต่างๆไม่ใช่แค่เกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะรวมถึงมีรายการวิทยุด้วยใช่ไหมคะ
ครับ เป็นของทาง ช่อง 97.0 เมกะเฮิรตซ์นะครับร่วมกับทางสภาทนายความนะครับรู้ทันกฎหมายครับ
ค่ะ ค่ะ รู้ทันกฎหมายทุกวัน
ทุก จริงๆรายการนี้จะมีทุกวันอาทิตย์
ค่ะ
10 โมงถึง 11 โมงเช้านะครับแต่ของผมจะรับผิดชอบเริ่มเข้าไปร่วมรับผิดชอบเนี่ยในวันอาทิตย์แรกของเดือนครับ
ค่ะ ค่ะและสุดท้ายนี้ค่ะใครที่อยากรู้เรื่องกฎหมายอะไรนะคะลองคอมเมนต์มาในคลิปนี้นะคะเผื่อจิ๊บจะได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์ทนายเจตอีกนะคะ
ครับ ครับ
สำหรับคลิปนี้ค่ะขอบคุณทนายเจตมากๆเลยค่ะ
ครับขอบคุณคุณจิ๊บมากครับครับสวัสดีครับ
และเพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารอสังหานะคะโปรโมชั่นดีๆโปรโมชั่นเด็ดๆรวมถึงความรู้ดีๆเกี่ยวกับอสังหานะคะอย่าลืมกดติดตามเพจแล้ว YouTube อสังหาเรื่องจิ๊บๆค่ะสำหรับคลิปหน้าจิ๊บจะพาไปดูโครงการไหนมีความรู้อะไรมาเล่าให้ฟังอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ